กราบสวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะคะเมื่อนี้นะคะ
นาก็นาแถวว่าง
เดินทางมาที่บ้านของคุณป้าฝันแม่นหลังจากที่
โอ้800กว่าคน
เฮานะคะบ่ได้ ติดตามตัวเลขของคุณป้ามาโดนเติบนะคะ คุณป้าก็มีธุระกิจส่วนตัวของคุณป้าเนาะค่ะเนาะเมื่อนี้แต่ว่าเมื่อนี้นะคะ มีโอกาสดีคุณป้าฝันนะคะ ก็เลยอยากจะติดตามความฝันไปฝากท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวคุณป้านะคะสิฝันว่าจังใดนะคะ ตัวเลขเป็นตัวใด เดี๋ยวมินจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะไปสอบถามติดตามตัวเลขกับคุณป้ากันค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่แรกว่าจะไปตามอยู่พุ่นได้ครับท่านผู้ชมว่าจะไปตามอยู่สวนพอดีแลนเพิ่น สวนกันพอดีเนาะก็เลยวิ่งกลับขึ้นมาครับผม
สวนมา
มาฟังเบิ่งกะห่างหายไปโดนอยู่ครับคุณป้าเพิ่นบ่ค่อยฝันช่วงนึงหัน ถ้ายากที่น้ำ งัวเนาะป้า
ยากซุแนวล่ะยากน้ำเงินพุ่นล่ะ
ยากน้ำงัวปลูกหญ้าให้งัว โอ้ฟาร์ม
<laughs> ยากน้ำเงินพุ่นล่ะ
มันเป็น เฒ่าแก่ฟาร์มงัวได้ครับท่านผู้ชม
โอ้ยเนาะ
แก่ฟาร์มงัวได้ปลูกหญ้าห้วย ที่กว้างๆปลูกหญ้าจนเต็มแล้วครับเป็น7-8ไร่เนาะ เอาบ่สุฟังในป้าฝันว่าจังไดก็ ได้ยินว่าฝันดีคักแท้ บ่ต้องหัว
โอ้ย มันรุ่นจังสิใส่ตัวก่อนเว้ยบัดนี้
อย่าตัว FC เขา
อดบ่ได้นี่ล่ะเนาะ
เอออดบ่ได้
อดบ่ได้ตื่นขึ้นยามมื้อเช้าอุ้ยกูฝันคาแข้งเว้ยเพิ่นว่า
อดบ่ได้คือเก่า
เออ
เออ
ยังบ่เช้าไปบอกโลด
มาหาโอ้ยมาหาบอกพ่อใหญ่แย้มแต่เด็กๆโอ้ยกูฝันคักฝันแน่เลยเว้ยเมื่อคืนเพิ่นว่า
ครับ
ฝันอิหยังล่ะเพิ่นว่าโอ้ยเฮาก็ฝันเห็นคู่แล้วเว้ยว่า ฝันเห็นคู่ก็ฝันตัวบ่เนาะคู่นี่เนาะก็เลยว่า
ห่วงอีกแล้ว
เพิ่นมาหยังล่ะป้า
อัน นั่นลงล่ะคือบอกล่ะบ่ขึ้นมาก่อนเด้อ ประสาทกินแน่ละได้ซุมื้อนี่ โอ้ยบางทีล่ะมีทีวี
เสียงรถวัยรุ่นเนาะครับท่านผู้ชม
เออจังหวัดไว้เลย
เพิ่นมาหรือว่าป้าไปเห็นเพิ่น
โอ้ยก็ยังว่าจังไดจังหูหลงอยู่สิลือ จื้อได้อยู่ไดบัดที่นี่หลงล่ะ
<laughs> จังซี่ล่ะครับคันสิได้ตัวเลข3ตัวเนี่ยมันต้องลำบากนิดหน่อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ อาจจะได้3ตัวให้คุณป้าเพิ่นคิดก่อนก็จะข้าวครับนะครับผมท่านผู้ชม
ซุมื้อนี้มันคิดหลายมันก็เลยหลงหน้าหลงหลังไปทั่ว
ไปคิดกันอย่างแน่ป้า เบิ่งบนนี่นะ
คิดนำหยังก็บ่รู้นำดอก ก็แนวคน
อิหยังตะปูบ่ ยังเขาเฮ็ดหัวคนไว้สิกระโดดมัน
จักเขาเฮ็ดจั่งใดดอกเขาเฮ็ดบ่มาตรฐาน
ไม่
จ้างเขาเฮ็ด บัดนี้เห็นบ่สีมันตกเบิดแล้วนี่ต้องขัดใหม่อีก ที่แรกมันก็งามแล้วเนาะตัวนั้นให้งามแฮง บัดนี้
คิดเพิ่นมาอีหยังเพิ่นมาบอกอิหยังให้ฟัง หมู่คู่ผู้ชายเลยนะบ่
หมู่
ไม่พอ
หมู่ครูผอ.ผู้เก่านั่นล่ะ
อ๋อผอผู้เก่า เพิ่นมาว่าจังใด
โอ้ย ฝันเห็น ฝันขึ้นแรกฝันเห็นครูฝันขึ้นสองฝันว่าได้ปาดเนื้อ
โอ้มันก็แม่นว่าซั่น
ฝันว่าได้ปาดเนื้อเนื้อนั่นก็กล้องบอกใหญ่จุนพูนเนื้ออีหลีหรอได้ยายพูนก็เลยว่า <laughs> ไปว่าเพิ่นฟังแต่เด็กเนื้อก็เนื้ออีหลีได้เว้ยมันตัวเฮาว่างวดนี้ก็เลยว่า เนื้อกองกินพุ้นว่าสิตัดแบ่งหมู่ ในฝันนั่น
โอ้สิแบ่งหมู่
ว่าสิตัดแบ่งหมู่
น่ะแม่นแล้ว
ว่าสิตัดแบ่งหมู่อันว่าท่านได้แบ่งกำลังจับอยู่เนื้อสิ้นบางไงมีแต่สันมัน
อ๋อ
อันผู้ชายสองคนเพิ่นผันมาลักไปละสองสิ้น
นี่เด้ผู้ชายสองคน
ผู้ชายสองคนมาลักไปสองสิ้นเพิ่นว่า เนื้อ
ลักไปสองชิ้น
เออเรื่องสิ้นเนื้อนั่นก็เนื้องัวเด้
แดงที่คืนอยู่
จักมาแต่ไสบ่ฮู้หาฮู้แต่ว่ากองจนพูนอยู่ เนื้อนั่น
ในความคิดนั่นสิแบ่งให้หมู่
สิแบ่งให้หมู่ผู้ชาย ผู้ชายสองคนว่าท่านได้แบ่งเพิ่นมาลักเอาไปจ่อยคนละตอนบักใหญ่
อ๋อ
บัดนี้เจ้าของก็ยังสิปาดอีกอยู่สิแบ่งหมู่อีกอยู่
แต่ว่า ก็ยังสิแบ่งให้อยู่คือเก่า
ยังสิแบ่ง คู่กับคู่ผู้เก่านั่นล่ะ คู่ผู้นี้นั่น คันฝันเห็นเพิ่นมันเคยเป็น57เนาะ
อืมผู้ 57
คู่ผู้นั่นล่ะคู่57นั่นล่ะ
โอ้ครับ
จังว่าจะพูดน้ำฝันว่าได้จับเนื้อเมื่อคืนวานกับฝันอีกคืนวานฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อยได้ล้างเด็กน้อยได้อาบน้ำให้ลูกน้อยเพิ่นว่า
อืม
2-3 คืนติดต่อกันได้
สิบ่แม่น157บ่ซั่น
157บ่
เล็กหน่อยเป็นหนึ่งนะครับ
เด็กน้อยก็หนึ่งนั่นแหละ
เด็กน้อยหนึ่งค่ะ
เล็กหน่อยก็เป็นหนึ่งครับ
บ่
ครับ
แต่ว่าครูเพิ่นมานี่เพิ่นบ่ได้บอกตัวเลขหรือว่าหยังบ่คะ
เพิ่นก็บ่ได้บอกตัวเลขแต่ว่าก็เห็นเพิ่นนะ
เพิ่นว่าหยังป่ะ
อืม
ก็บ่ฮู้ว่ามาหยังแต่ว่าเห็นเพิ่นเห็นทั้งแม่ทั้งลูกเห็นทั้งพ่อทั้งลูก
ป้าจำบ่ได้ ค่ะ ค่ะ
งวดนี้
แต่ว่าก็ในนาม
เนี่ย
และ
ครูที่ว่าเคยมาก็เป็น
คู่เห็นชัดเจนอีหลีคู่นั้น
ค่ะก็เป็น5735เนาะป้าเนาะ
57คู่ผู้นี้
ผู้คุณนี่หาเกียรติ
คู่นี่หาคู่ผู้นี้57เนาะ
มันคนละ
โอ
แม่น
บ่เทื่องบ่จื่อไว้จักหาอิหยังแน่หลง
้
แม่น57ถ้า35นั่นจะเป็นผอบ่
กับผอนี่ที่57
แม่นบ่
ผอ
ครู
ก็เป็นคู่กับ 53
ครู 35
คันเป็นคู่นั่น 35 เออคู่มายิ่งคู่ผู้ชายก็35เบิด
โอ้เขาเป็นครูแม่ยิงบ่ อืมแต่ผอนี่ 57
แต่ว่านี่เป็นผอเนาะค่ะป้า
เออคู่ 57นั่นล่ะตัวนี้นั่น
อืม
จังว่าบ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเทื่อก็เลยว่าห้วยบ่แม่น57สิมาอีกบ่ยายพูน
อืม
โดนเติบเลยเนาะป้าบ่ค่อยฝันเห็นเพิ่นเนาะผอนี่เนาะ
บ่ฝันฝันคักคัก ก็เลยว่าคันเป็นเลขคันฝันบ่ตัวก็สิแม่น5775เด้อก็เลยว่า
อืม อืม
หาเกียรติเจ็ดหา
ค่ะ
คิดว่า
5775แต่ว่ามื้อหลังมาข่อยฝันได้อุ้มเด็กน้อย
มื้อหลังมาก็ฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อย
อืม
หน่อยกับหนึ่งเนาะ เอามาใส่บ่
บ่ลางเทื่อนี่ลางเทื่อเด็กน้อยก็บ่แม่นว่าหนึ่งได้ของป้าฝันแม่นเพิ่นอาจจะฝันว่าได้สิ่งได้ของจังซี่นะ
157 บ่
เป็นการได้ของ
กันได้ของได้สิ่งได้ของ
เออเป็นแนวนั้น คือน้ำของเพิ่นก็ให้อยู่แล้วคือ57 5775
ถ้าเลขสามตัวนี่คิดมักแต่ว่า22257เด้
เป็นหยังคือว่า
โอ้ 257
257ป่ะเป็นหยังเอาสองมาแต่ใส่
จังว่า มันมักจังซั่นนะ
หรือสองผู้ชายสองคนมาลักน่ะบ่
มันมักมัน มีอัน กับผู้ชายสองคนนั่นเลย
อ๋อที่เขามา
สอง
กับผู้ชาย
ลักเนื้อ
มาสองโอ้แม่นครับถ้า
สองคนมาลักเนื้อนี่
อ๋อ
สอง
ก็เลยว่าเอาเลข
คือ
คือ
สองใส่
สองใส่ 257แม่น
257
อื
ครับ
ม
คันฝันบ่ตัวใดออก มันก็สิออกจังซั่นล่ะคิดว่า
257
ค่ะ
อันแนวฝันเนาะบอกสู่กันฟังนั่นล่ะ
ครับความฝันเนาะครับเนาะ
แนวความฝันเนาะจักมัน
ก็ให้ แค่เป็นความฝันคือว่าล่ะครับให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะ
สิแม่นบ่แม่นก็บ่ฮู้ว่าแต่เก่าแต่กามามันก็แม่นอีหลีนั่นแหล้ว
แต่คิดแต่เก่ามัน
ครับ
ก็แม่นอีหลีเนาะป้าเนาะ
ครับ
<laughs> มันแต่เก่าวันสามเทื่อกับออก
คือแต่กี้เนาะ
ครับ
57ทั้งสามเทื่อ
โอ้
อืม
ครับ
แต่ว่า มามั่นใจที่ว่าได้เนื้อนี่เด้บัดนี้
ก็จังว่าฝันได้เนื้อ
เนี่ยแบ่งเนื้อนี่ติตัวที่แบ่ง
แบ่ง
แม่น
เนื้อนี่แหละ
เนื้อให้หมู่นั้นมันหมายความว่าจังไดเนา
แบ่งเนื้อให้หมู่นี่
ก็สิให้โชคให้ลาภ
ะ
ให้โชคให้ลาภให้หมู่
กับคนอื่นนำหั้นแหล้ว
ให้โชคให้ลาภหมู่บ
ครับ ครับแม่นครับให้
่
แม่น
โชคให้ลาภหมู่ปันให้หมู่นะครับ
เพราะว่าป้าเราเคยฝันเกี่ยวกับครูกับผอ.อีหลีอยู่กอก57อีหลี
ครับ
ออกอีหลี
บัดนี้มีหนำซ้ำงวดนี้
สาม เทื่อละได
สามเทื่อบ่ครับ
แต่ฝันนั่นมันออกอีหลี
โอ้
มีหนำซ้ำได้เนื้อพร้อมนะสิแบ่งเนื้อให้หมู่นำ
ได้เนื้อ
ได้เล็กน้อยนำ
ปัน อืม
เอาครับผมนี่คือตัวเลขของคุณป้าฝันแม่นเนาะครับผมเนาะ
ค่ะ คันไปเลขก็257
257ถ้า3 ตัว
257 ครับ
คนสองคน
ถ้า2ตัวนี่ฟันไปได้57
ครับถ้าสองตัว57แต่อัน
คักคักได้ฝันเห็น
คนอัน
ฝันเห็นคู่ผู้นี้นั่น
คุณแม่ฝันแม่นว่าเลขสองใส่เป็น257เนาะครับเนาะเป็นสามตัวครับ
257 แต่ว่าอันสามตัวละ ฝันวันนี้นั่นฝันคักคักได้เห็นเพิ่นคักอีหลี
อืม
บ่เคยเห็นเพิ่นคักจังซี่เด้เห็นคักคักได้เห็นทั้งลูกเพิ่นพร้อม
ครับ
ครับ ตัวเลขแม่เพิ่นก็
สิมีโชคใหญ่นี่
มีโชคใหญ่นะครับเลยปันเลยปันให้นำ
โชคใหญ่อีหยัง
สิได้3 ตัวตรงๆมาจาก
ให้ปันครับแม่นครับ
ไว้สาม
งวดนี้เนาะ
อยู่อันนี้ก็
ตัวตรงๆ
ก็เลยว่า
ไม่จับได้ให้ละสอง
ไม่สิได้เงินอีหยังบ่ก็เลยว่านะ
เพราะว่ามันโดนเด้ บ่ได้ฝันอยู่นี่โดนอยู่เด้
สิได้เงินอีหยังบ่เนาะ
ไม่ว่าพอเที่ยงบ่มาเด้ครับท่านผู้ชมพอเที่ยงก็มาอยู่เรื่อยอยู่แต่ว่าป้าเพิ่นบ่มีความฝันพอเที่ยงก็หมู่จักสิเอาจะได้ไปให้ไปบอกพี่บอกน้องเนาะแต่มื้อนี้ถือโอกาสดีครับผมเพิ่นฝัน
ก็มันนี้
ก็ฝันเห็นครูนำ ครูผอ.นี่ก็เป็นเลข5775แต่ว่า3ตัวป้าว่าเอา2ใส่เด้อเพราะว่ามีผู้ชาย2คนมาลักเนื้อป้าแต่ว่าตามจริงเพิ่นก็สิแบ่งให้อยู่แล้วล่ะแต่มาลักเอาคล้ายๆว่าเพิ่น อยากให้เอาเลข2ใส่นำเนาะเป้าบนเนาะ
ครับแม่นครับ
เอาครับผม
752 257นี่ล่ะซ้ำนี่ล่ะ
ครับหมุนเอานะครับเนาะ
หมุน
257
หมุนเอา
หมุน
ครับหมุนเอา
752ครับผมเนาะ
ครับคุณแม่ฝันแม่นเอากันหมุนเอาภายในสามตัวนี่แหละ
หมุน
ขอบคุณหลายๆครับป้าขอบคุณหลายๆครับ
อ่า
ให้ไปเบิ่งตัวเลขกับเอมี่ของเฮาได้เขียนใส่สมุดให้พี่น้องได้แคปหน้าจอไว้เบิ่งครับผมเนาะ
งามอยู่เลข257ก็งาม
ตัวเลขของคุณป้าฝันแม่นนะคะท่านผู้ชมเนาะประจำงวดวันที่1เมษายน66นะคะ257ลองพิจารณากันเบิ่งนะคะคุณป้ากะให้เป็นแนวทางของสลากกินแบ่งรัฐบาลมักกะจัดคัดกะบ่ว่ากันนะคะท่านผู้ชมเนาะสุดท้ายนี้นะคะมิ่งก็มีของดีมาฝากนะคะสีผึ้งน้องช้างจี้สามกษัตริย์ และพระศิวลีแกะสลักไม้คูณไม้มันป่าไผที่อยากมีของดีไว้ติดโตติดบ้านติดเฮือนนะคะเอินเงินเอินห้องเขากระเป๋านะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวมินจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
กราบนมัสการครับปู่ วันนี้พอเที่ยงเดินทางมา ขอของดีกับปู่ซึ่งได้ยินว่าปู่มีน้องช้าง พอเที่ยงเลยอยากได้เอาไปแบ่งปันให้ FC ได้บูชา เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวหรือว่าทำมาค้าขายขอให้เพิ่นได้เจริญรุ่งเรือง กะพอปู่ยัง มีพ่อให้พอเที่ยงได้แบ่งปัน FC เนี่ยบ่ครับ
สาธุสาธุสาธุเจริญพร
ครับ
เนื่องจากวัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องช้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องช้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนที่บ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริจกดำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงคูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้เชื้อติดไปติดเหมือติดเหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังช้างมาไปได้ง่าช้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ลูกดาษโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปูนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีกฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวเอาต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปเอายุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันใบคูน
โอ้ปฏิฐานอยู่ครับเหมือนกัน <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้ยีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้เงี้ยวดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิได้108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คืออาจารย์ที่ผู้ปลุกเสกผู้รูปแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในพ้นมั่งมียุคกินสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ยัตนบลคือปู่รอดทรงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บ้าน
ครับ
เพิ่นมาจากสายบ้านเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา